สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาญาติสนิทมิตรสหายและคนรักบอนสี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสองสี่บารมีบอลบอลสี บอลบอลบอลสีสวยต้องปกของแท้มาแล้วจ้าพี่พี่ลิ้นรัวกันแต่เช้าเลยกาแฟยังไม่ตกถึงท้องเลยพี่จ๋าเครื่องลวนเครื่องลวนอะ จะส่งไปรษณีย์มาเหมาห้าสิบบาทครับผมมีโปรเช่นเคยจากสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดโทร add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยจ้า เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยๆสวยสุดๆน้องก้อย รับสายเด้อมา ไม่ต้องมาอะไรกันเยอะแยะพี่เริ่มกันเลยกันดีกว่าเริ่มกันเลยเริ่มกันเลยนี่ต้นนี้ครับพี่เนื้อดวงจ้ะแดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงแจ๋ครับพี่ป้ายสวยเลยเหนือดวงกระถางหกนิ้วครับห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะเหนือดวง ห้าร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งป้ายอย่างแจ่มครับพี่ป้ายอย่างสวยต้นนี้เนาะอ่ะเหนือดวง ต้นที่สองแล้วกันต้นนี้เข้าตากรรมการครับพี่เหนือดวงห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจากป้ายแจ่มๆฮับเครื่องฮับครึ่งเช่นกันกระถางหกนิ้วเด้อ งามๆคือเก่าหันราโอ้ยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี้เลย หลอดใหม่แทงมาแล้วนิดนึงเนาะเหนือดวง ต้นที่สองจ้า ใบหอกด่างฟอร์มพุ่มณรินทิพย์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ด่างสวยๆเลยนี่จ้ะณรินทิพย์นรินทิพย์ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นที่หนึ่งครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทนารินทิพย์ต้นที่หนึ่ง นรินทิพย์สองร้อยห้าสิบบาทใบหอกด่างฟอร์มพุ่มใบดอกเรียนต้นที่สองจ้า ไม้ป้ายไม้ใหม่ชื่อว่าริมนภาป้ายชมพูด่างสวยครับพี่ป้ายชมพูสวยเลยนี่เลยจ้ะริมนภา รอดใหม่ก็มาแล้วจ้ะพี่จ๋าสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมไม้ใหม่ไม้แหลมไม้ป้ายชมพูสวยๆนะผมหน้าหวานๆเลยริมนภาสี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้เริ่มกัดสีมาสวยแล้วครับพี่ชินบัญชรจ้ะนี่เลยนี่เลยกัดชมพูมาแล้วสวยแบบนี้แบบนี้ครับพี่เขาเป็นไม้กัดสีเนาะ ชินบัญชรฟอร์มสวยๆครับพี่กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะชินบัญชร ส่วนต้นนี้ครับผมบังเกิดเกล้านี่เลยลูกสยามนฤมิตครับพี่สวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ยแต่ว่าใบจะตึงกว่านะครับพี่เนาะแล้วก็เรื่องสีจะแตกต่างกันอันนี้จะออกสว่างสว่างหน่อยบังเกิดเกล้า สามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้ะป้ายสวยๆเลยต้นนี้ แจ่มเจียมกระถางหกนิ้วครับผมบังเกิดเกล้า ทางด้านนี้ก็จะมีแหลมสมิราครับพี่นี่เลยจ่าบอนสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นสองร้อยห้าสิบบาทครับผมน้องชื่อว่าแหลมสมิรานะครับผมนี่จ้ะต้นนี้เลย ด้านในกัดสีสวยมาแล้วน้องชื่อว่าพานทะเลนะครับผมกัดสีนี่เลยครับเม็ดชมพูมาแล้วเข้มๆครับพี่ทรงแบบว่าอารมณ์ไม้พวกสายพระเนตรพวกอุสามณีนะพี่จะเป็นไม้กัดสีเนาะนี่เลยจะเริ่มกัดสวยๆมาแล้วฟอร์มนี้กระถางหกล้นๆเลยสองร้อยบาทจ้ะ พานทะเลต้นนี้ยังสวยครับพี่ นี่เลย กัดมาแล้วแทบจะเต็มใบนะจ๊ะ ด่างเหลืองทองนี่เลยด่างเหลืองทองอารามแท้แรตำลึงแฮะแรตะลึงครับพี่ต้นนี้บางใหญ่แผงบางใหญ่แผงหรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าอ่าทศกัณฐ์หน้าทองเจนสองนะครับพี่นี่เลยนี่คือเป็นแบบว่าบางใหญ่ผ่าแผงมาแผงด่าง ด่างตอนเริ่มแรกเขาจะด่างออกขาวก่อนแล้วก็นี่ครับพี่เปิดใบใหม่ล่าสุดด่างเหลืองทองครับพี่นี่เลยจ้ะ บางใหญ่แผงต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะบอก ด่างเหลืองทองสวยๆครับพี่บางใหญ่เนาะ บางใหญ่แผงบางใหญ่แผง เพราะว่าบางใหญ่ปกติเขาจะเป็นไม้กาสีเฉยๆอันนี้คือผ่าแผงด่างมาบางใหญ่แผงสองร้อยบาทจ้ะ เทพสายรุ้งด่างสวยๆครับพี่หน้าด่างขาวอมชมพูครับผมนี่จากเทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาท กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ส่วนต้นนี้จ้ะนี่เลยเป็นใบหอกนะครับพี่ใบหอกด่างเนาะชื่อว่าเพชรภูผาครับผมสองร้อยบาทจ้ะ เพชรภูผาด่างขาวก่อนเดี๋ยวตอนช่วงอ่าโตเต็มฟอร์มเขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองทองนะครับผมเพชรภูผาเนาะใบหอกด่าง สองร้อยบาทกระถางหกนิ้ว ด้านในดาราจ้ะดาราดาราดารานภรสฮะดารานพรัตน์ครับผมดารานพรัตน์ป้ายแจ่มๆเลยตอนนี้ฟอร์มหกนิ้วเช่นกัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมดารานพรัตน์ มณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้าด้านบนนี่เลยมณีล้อมเพชรหน้าแผงโอ้โหแผงด่างชมพูนะพี่ใบใหม่เปิดออกเหลืองเลย ออกเหลืองออกเหลืองทองออกเหลืองทองนี่จ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงกระถางหกนิ้วเด้อต้นนี้ จัดไปจ้ะพี่ฟอร์มสวยๆหน้าเอ้ยหน้าสวยๆฟอร์มมันล้นเออจะฟอร์มสวยๆหน้าเราล้นซะแล้ว <laughs>
ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ใบหอกด่างชื่อว่าเท้าทองอินนะครับผมด่างแจ่มๆด่างสวยๆเลยกระถางหก ร้อนๆสวยๆครับพี่รอดใหม่บอกเลยว่าแจ่มจัดเหลืองทองอลัมแท้เลยตำลึงเท้าทองอินสามร้อยห้าสิบบาทจ้านี่จ้ะหลอดใหม่สวยๆเลยเหลืองทองออกมาเลยครับผมเท้าทองอินครับพี่นี่เลยจ้ะ ไม้ใบหอกสวยๆอีกหนึ่งต้นนี่น่าเก็บฝากไว้ด้วยครับผม ปราสาทเพชรจ้าปราสาทเพชรนี่เลยครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยแจ่มๆป้ายงามๆครับพี่ปราสาทเพชรสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งครับพี่ นี่เลยสวยๆเนี่ยเดี๋ยวขึ้นขึ้นให้เผื่อเลือกขึ้นให้เผื่อเลือกปราสาทเพชร สามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะครับผม อ่ะต้นนี้ต้นนี้ละกันต้นนี้ละกันครับพี่ปราสาทเพชรต้นที่สองเนาะต้นที่สองครับพี่ป้ายสวยๆแจ่มๆงามๆเช่นกันครับพี่ปราสาทเพชรต้นที่สองสามร้อยบาทจ้า ถัดมาต้นนี้ครับพี่ไม้ใหม่จ้ะไม้ใหม่มีดแรกด่างสวยๆเลยชื่อว่ามณีสาดแสงนะครับผมจะด่างออกอ่า ส้มทองครับพี่ชมพูเนาะชมพูส้มทองนี่เลยครับพี่สวยๆงามต้นนี้มามีแรกกระถางหกนิ้วล้นล้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมมณี สาดแสงนะครับพี่นี่เลยฟอร์มฟูสวยครับผมไม้ด่างชมพูเหลืองส้มทองนี่เลยครับด้านข้างครับผมต้นโตแล้วเนาะต้นโตแล้วลงกระถางสิบได้เลยครับพี่สิบ สิบสอง สิบห้า สิบแปดลงไปโลดใหญ่ๆครับพี่ มณีสาดแสง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม้ใหม่ สวยๆมีแรกทรงใบแข็งแรงครับพี่ไม้อ่าใบแข็งกันแข็งเนาะไม่ต้องค้ำใบเลย สวยๆต้นนี้ฝากไว้ในช่องฟีดด้วยจ้ะมณีสาดแสงสวยๆจ้า ต้นนี้น้องปีศาจครับผมไม้ใหม่ไม้แรเช่นกันปีศาจแดงนี่ยกชูขึ้นมาเจอแดดยามเช้าหน่อยครับพี่ใบสวยมันเงาด่างสวยๆเลยปีศาจแดงกระถางหกนิ้วครับพี่สวยๆสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ปีศาจแดงฟอร์มกำลังฟู ล้นหกนะพี่เนาะปีศาจแดงสวยๆตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท ด้านข้างกันนี้ไม้ใบยาวครับพี่ไม้อ่า ใบยาวกัดชมพูใครชอบแบบว่าไม้สายหวานชมพูนะพี่นี่นะ ต้นนี้เลยครับผมมีสองต้นในกระถางนะครับนี่เลยฟอร์มกอแพ็คคู่จากหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม้ ใบยาวชมพูลูกไม้ใบยาวชมพูนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองต้นในกระถาง ด้านบนนี้ครับผมใบมันเงาครับพี่แดงป้ายเขียวพระพญาดำรงราชานุภาพนะครับผมหนึ่งร้อยบาทกระถางหกนิ้วสวยๆแจ่มๆใบมันเงาวิงวิงครับพี่พญาดำรงราชานุภาพหนึ่งร้อยบาท ด้านข้างนี้อ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่ห่างหายไปนานมากนะพี่ตอนนั้นคือถามหากันเยอะมาก อ่าชื่อว่ารัชโลธรนะครับผมเป็นไม้รัชโลธรหน้าแผงนะครับผม ด่างเอ่อเขาจะด่างขาวนะพี่นะด่างขาวชมพูแล้วก็ อ่าเหลืองทองในต้นเดียวกันเลยนะนี่เลย ด่างขาวชมพูเหลืองทองเห็นไหมตอนนั้นคือมีต้นเดียวถามกันถามกันมาเยอะเลยแล้วก็ไม่มีแบ่งให้ตอนนี้มีแล้วแล้วก็มีต้นเดียวเช่นกันต้นนี้จากรัชโลธรแผงกระถางหกนิ้วสวยๆสามร้อยบาทครับผม มีต้นเดียวเช่นกันไม่มีแล้ว ทำยากครับพี่ต้นนี้นะรัชโลธรแผงสวยๆครับผม ต้นนี้ลูกไม้ด่างจะพี่ลูกไม้ด่างฟอร์มกระถางหกนิ้วฟูล้นสวยโอ้โหใบใหม่ตรงกลางนะพี่เปิดด่างสวยมากต้องบอกกันว่าต้นเนี้ยแม่อุ้มฝักเป็นไม้เก่านะพี่เป็นไม้เก่าเนาะชื่อเป็นไม้อ่าชื่อว่าพญาโคตรบองนะพี่ ใส่ อ่าเกสร อ่าพ่อพันธุ์เป็นพ่อพ่อเป็นไม้ด่างนะพี่นี่เลยเอามาใส่กับแม่ไม้เก่าแม่อุ้มฝักพญาโคตรบองด่างออกมาสวยๆใบแข็งก้านแข็งแรงแบบนี้แบบนี้ครับพี่สวยๆเลยต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยจ้ะ ด่างงามๆตามท้องเรื่องลูกของพญาโคตรบอง ต้นนี้สวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้ะพี่ลูกไม้ด่างลูกพญาโคตรบองฝากไปด้วยจ้า อ่าด้านข้างกันนี้ครับพี่ขึ้นไปแล้วหนึ่งต้นก็ขึ้นอีกจ้ะพี่เจอสวยอีกก็ขึ้นอีกพระยาดำรงราชานุภาพนะครับหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจากต้นนี้นี่เลย แล้วก็ด้านบนนี้ครับผมเป็นอ่าเทวาสุริยัน นี่หลอดใหม่ชมพูสวยหวานจัดต้นนี้มันจะเป็นไม้คู่ฝักกันมันจะมีสองต้นเทเทวีสุริยากับเทวาสุริยันต้นนี้เป็นเทวาสุริยันนะครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สวยๆเลยกระถางอ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วครับพี่นี่เลยเทวาสุริยันครับผมใครมีเทวีแล้วก็มาเก็บเทวาไปด้วยเด้อ เพชรพระนครต้นนี้ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งนี่พี่ขยันฮาร์ปซะเหลือเกินกระถางหกนิ้วเพชรพระนครด่างสวยๆจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพชรพระนครครับผมกระถางหกฟูล้นๆ ด่างเหลืองทองตัดเขียวต้นนี้ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หลอดใหม่ผมบอกเลยว่าอ้วนตุบตับอุดมสมบูรณ์มากต้นนี้กระถางหกนิ้วครับพี่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ไม้ใหม่ไม้แลสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยเหลืองทองอารามแท้แลตำลึงด้านข้างนี้ก็เหลืองทองครับพี่ชื่อว่าทศกัณฐ์โรงสวนครับพี่สวยๆเลยด่างแจ่มๆเดี๋ยวเม็ดสีมาตอนโตผมบอกเลยว่าสวยจัดปาหลัดมาบอกแน่นอนเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้ครับพี่อ่าทศกัณฐ์รงสวนไม้เลนะเก็บอีกหนึ่งต้นครับพี่เป็นไม้ที่ผมชอบมากต้นนี้จ้ะ ถัดมาเป็นแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงครับพี่ฟอร์มอ่ากระถางหกกระถางหกใครถามหาไซส์กลางๆมาแล้วนะครับพี่ไม่เล็กนะครับอันนี้คือไซส์กลางนะกระถางหกนิ้วสามร้อยบาทจ้ะแม่ฟ้าหลวงต้นที่หนึ่งอ่าต้นนี้ครับผมแม่ฟ้าหลวงต้นที่สองจะสามร้อยบาทเช่นกันไซส์กลางๆกระถางหกนิ้วด่างสวยๆครับผมครับผม ขยับมาทางด้านนี้จ้าเทพพสุธาไซส์กลางๆนี่เลยด่างเหลืองทองครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เทพพสุธา มิโดริไม้ด่างใหม่ครับพี่เม็ดอ่าแดงกระจายเม็ดใหญ่ๆสวยๆมิโดริสองร้อยห้าสิบบาทหกนิ้วเช่นกันจ้ะมิโดริ ใบหอกด่างไม้ใหม่ไม่แลสุวรรณสอนครับพี่สุวรรณสอนใบหอกด่างชมพูเข้มจนออกไปทางแดงไงนะสุวรรณสอนสี่ร้อยบาทจ้ะไม้เรไม้ใหม่สุวรรณสอนครับพี่ฝากไว้ในช่องฟีดเช่นกันเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ <laughs> ต้นนี้ครับผมไผ่ขวัญสิริโอ้โหปลายแจ่มจัดสวยแน่แม่จ๋าครับพี่แดงตะเขียวเขียวตะแดงไผ่ขวัญสิริสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นใหญ่ด่างสวยต้นนี้ครับพี่เทวีสุริยานี่ไงตอนต้นคลิปผมขึ้นไปแล้วเนาะไอ้ต้นนั้นน่ะเทวาสุริยันต้นนี้ครับพี่ไม้คู่ฝากกันเทวีสุริยาด่างสวยๆสามร้อยบาทหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบสะโพกทองครับพี่กระถางหกนิ้ว สามร้อยบาทจ้ะ เทวีสุริยาเออต้นนั้นเทวาสุริยันแม่ ราศีตับราศีครับพี่ด่างอ่าฮับครึ่งฮับครึ่งเลยต้นนี้ราศีเมษหลอดก็ด่างสวยจัดออกมาเลยราศีเมษตับราศีสวยๆครับพี่กระถางหกนิ้ว สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะราศีเมษฮับครึ่งฮับครึ่งด้านข้างกันนี้ เทวกรรมลังรักครับพี่ด่างสวยเม็ดสีแจ่มไม้หัวมีหน่อมาแล้วอีกหนึ่งหน่อสวยคุ้มๆจากกระถาง ห้าจุดห้า นี่เลยเทวกรรมลังรัก สองร้อยบาทจ้ะด่างสวยเม็ดแจ่มเลยต้นนี้ไม้หัวมีหน่อ ขึ้นไปแล้วขึ้นอีกครับพี่บังเกิดเก้าครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะอ่ะต้นนี้ต้นที่สองครับพี่บังเกิดเก้ารูปของสยามนฤมิตใบตึงๆบังเกิดเก้า สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะ สวยไม่แพ้ต้นที่หนึ่งเลยครับพี่เลือกได้เลยจ้ะต้นหนึ่งหรือต้นสองบังเกิดเก้าขยับมาที่ด้านข้างกันนี้ครับผมนี่เลยจ้ะอมรอมรอมรรัตนโกสินทร์ขึ้นที่เลือกครับพี่ต้นนี้ต้นที่หนึ่ง อมรรัตนโกสินทร์สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งจากต้นที่หนึ่ง ด่างดีจัดอ่ะต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ก็ด่างสวย ใบดกใบแน่นสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่อมรรัตนโกสินทร์ต้นที่สอง ราศีมีนเมื่อกี้ขึ้นเมษไปแล้วขึ้นมีนต่อครับพี่ตับราศีสวยๆเช่นกันนี่เลยครับพี่ด่างวากิวใบใหญ่ๆใบเท่าฝ่ามือราศีมีน สองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับพี่นี่เลยมีเมษแล้วก็ต้องมีมีน ราศีมีน ด้านบนนี้ครับพี่เหลืองทองโอ้เหลืองแสบตาจัดเลยตอนนี้พรพุทธะครับพี่บางพุทธะ ไม้เพื่อนไม้เขียวเหลืองทองเม็ดแจ่มๆครับพี่สองร้อยบาทจากพรพุทธะเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงไปอีกแล้วต้นนี้ครับพี่สวยๆกระถางหกนิ้วพรพุทธะด้านข้างนี้ไม้หัวครับพี่รัตนรุ่งเรือง หน้าแบบคือ ด่างแจ่มจัดครับพี่รุ่งเรืองอันนี้คือยุบช่วงสงกรานต์ไปแล้วขึ้นใหม่เนาะต้นนี้แจ่มๆเลยสองร้อยบาทจากรัตนรุ่งเรืองไม้หัวไม้หัวไม้หัว นี่เลยใบใหญ่ๆด่างสวยๆครับพี่รัตน รุ่งเรือง อ่ะสนใจต้นไหนนะพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะพี่สองสามสี่บารมีบอลฝากไว้ด้วยครับพี่ขอบ